ดูเตายายพิน
ตายไม่โป๊
เตายายพินมันตันอยู่ตั้งนานที่ยายพินบ่นว่ามันมันไอเนี่ยเตาประหยัดไฟมันมีวาล์วตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมันมีวาล์วตรงเนี้ยปิดเปิดตรงเนี้ยถ้าเราปิดตรงนี้ควันมันก็เท่ากับเราเร่งเนี่ยถ้าจะให้กับข้าวร้อนเนี่ยเราไฟมันจะอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม
ตอนนี้พอได้นะ
เตาอัตโนมัติเนี่ย
อ่าอ่านี่
แต่แต่ถ้าเกิดเราอยากให้เร่งไฟเต็มที่อย่างเมื่อกี้นี่อุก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 เนี่ยดูเนี่ยพอเปิดเต็มที่เห็นไหม ดูเตาไฟยายพินนะเตาอัตโนมัติ เนี่ยเนี่ยอันนี้เปิดเต็มที่ตอนเราติดไฟใหม่ๆจ้ะ แต่นี้พอปิดงี้ปุ๊บเราจะประหยัดไฟ เมื่อกี้นี่มันตันไงใบไม้มันย้อนลงมามันตันแล้วฟันมันไม่ขึ้นที่ยายพินบอกว่าเตายายพินเป็นไรเป็นไรเตาดำมันตูดอะเตาดำมันตูดยายพินเลยเนี่ยเดี๋ยวนู้นเนี่ย ทำไงแก้ปัญหาไงก็ไม่หายเลยเมื่อกี้นี่ขึ้นไปเอาไม้แย่โอ้โหเตามันตัน ไม้แย่รูเนี่ยเนี่ยดูในเตา สุดยอดอะ ฟังเสียงฟังเสียงไฟมันขึ้นเนี่ย สุดยอดมันสุดยอดมากเตายายพินนี่มันถึงจะของยายพินขนาดแท้นี่แต่นี้เนี่ยเห็นไหมมองเห็นเลยนะเขามีแผ่นวาล์วปิดอย่างเงี้ยเนี่ย แผ่นแผ่นแผ่นเหล็กกลมๆเนี่ยปิดไว้ตอนนี้ ถ้าเราเราเปิดหมดอย่างเงี้ย ก็ทำให้ไฟลุกบึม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 ความร้อนจะขึ้นข้างบนหมดจ้ะพอไฟ เนี่ยช่วงที่เราติดทีแรกนะเตาลูกนี้นะแต่พอได้แล้วเนี่ยปิด ปึ๊บ ปึ๊บความร้อนมันก็จะอยู่ในนี้จ้ะทีนี้ไอ้นี่ยายพินทำไม้แย่ลงมาหักคาเตาไว้มันเลยปิดไม่ได้ ความร้อนของไฟเนี่ย เตาประหยัดฟืนจริงๆบ้านยายพินมันอาจจะดูไม่สะอาดตาหน่อยจ้ะ <laughs> โคตรเท่เลยอย่างก็อยู่ประเทศชวิตเชอร์แลนด์นะมีเตาอบเนี่ยอันนี้ไม้ไปเปิด แล้วเนี่ยวิธีการเนี่ยเวลาแย่น่ะ ท่อท่อระบายน้ำตันอะไรตันเนี่ยไม้ไม้แขวนเสื้อเนี่ยจ้ะอเนกประสงค์จริงๆถ้าท่อคดๆงอๆเราใช้ไม้ใช้เหล็กเข้าไปมันไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยไม้แขวนเสื้อเนี่ยจ้ะ ค่อยๆแย่แย่แย่มันก็จะชอนจะชัยแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆขยับขยับเนี่ย ไปเดี๋ยวยายพินทำจับข้าวก่อนเนาะ วันนี้จะแกงเป็ดใส่หน่อไม้สดจ้ะ ต้มหน่อไม้ก่อน จะตีกันตายกับพัดเตากูนี่แหละ
โอ้แล้ว
<laughs>
มันจะเพิ่มได้มันไม่ง่ายๆเนี่ย
ดูเนี่ยโอ้โหดูเปลวไฟ <laughs> เฮ้ยมันสุดยอดจริงเตายายพินดูเนี่ย
ก็ปูนซ่อมนะให้ดีกว่า
โอ้ มันยอดจริงๆเนี่ยยายพินเตายายพินเตาอเนกประสงค์เดี๋ยวปิดก่อนแกเปลืองฟืน ถ้าเราเราเราใส่อย่างเงี้ยมันจะเปลืองฟืนจ้ะ ปิดความร้อนไว้ปิดวาล์วความร้อนไว้ ไป มันประหยัดไฟนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ก็มีขายอยู่ที่อะไรก็ไม่รู้ไม่มีเบอร์โทรหรอกมาที่อำเภอไชโย ไม่ใช่อำเภอไชโยอยู่ทางเข้าวัดไชโยอ่ะจ้ะ ตรงวัดตาเถอะไม่ใช่อะไรนะวัดตาชูวัดตาชูจ้ะเตาอเนกประสงค์ยายพินซื้อมาแถวสุพรรณนะมีขายเยอะเยอะยายพินซื้อมาวันนั้น สุดยอดปะ แค่นี้แหละอยากอวดเฉยๆว่าวิธีตันถ้ามันตันให้ทำยังไงอะ ถ้ามันตันเนี่ยที่กะ เอาเนี้ยแย่แย่แย่เนี่ยเนี่ยเนี่ยค่อยๆย้อยย้อยย้อยลงไปแล้วก็ค่อยๆดึงดึงดึงขึ้นมาจ้ะเนี่ยไม้แขวนเสื้ออย่างเงี้ยนะ แย่ในรูเนี้ย แก้ปัญหาเบื้องต้นจ้ะง่าย เตาอเนกประสงค์
บอกยายพินว่า แถวนี้มีคนนะนี่มีอันคิดใช่ไหม
อืม